ห้าร้อยกริยาภาษาอาหรับที่ควรจดจำ ชุดที่หนึ่ง คำที่หนึ่งถึงห้าสิบ หนึ่ง ทำ ฟะอะละ ยะฟอะลุ อิฟอัล ฟิอลัน สอง ไป ซะฮะบะ ยะซฮะบุ อิซฮับ ซะฮาบัน สาม มา จาอะ ยะจีอู จิ มะจีอัน สี่ กิน อะกะละ ยะกุลุ กุล อัคลัน ห้า ดื่ม ชะริบะ ยัชรบุ อิชรับ ชุรบัน หก ยืนลุกขึ้น กอมะ ยะกูมุ กุม กิยามัน เจ็ด นั่ง จะละสะ ยะจลิสุ อิจลิส จุลูซัน แปด นอน นามะ ยะนามุ นัม เนามัน เก้า เข้า ดะคอละ ยะดคุลุ อุดคุล ดุคูลัน สิบ ออก คอรจะ ยะครุจุ อุครุจ คุรูจัน สิบเอ็ด อ่าน กรอะ ยะกรออู อิกเราะ กิรออะตัน สิบสอง เขียน กะตะบะ ยักตุบุ อุกตุบ กิตาบะตัน สิบสาม ได้ยิน ซะมิอะ ยัสมะอู อิสมะ ซัมอัน สิบสี่ พูด ตะกัลละมะ ยะตะกัลละมุ ตะกัลลัม ตะกัลลุมัน สิบห้า มองชม ชาฮะดะ ยุชาฮิดู ชาฮิด มุชาฮะดะตัน สิบหก รู้ อาลิมะ ยะอะละมุ ยะอะลัม อิลมัน สิบเจ็ด เข้าใจ ฟะฮิมะ ยัฟฮะมุ อิฟฮัม ฟะฮมัน สิบแปด รักษาท่องจำ ฮะฟิฎะ ยะฮฟะซุ ยะฮฟะซ ฮิฟฎอน สิบเก้า ให้ อะอตอ ยุอตี อะตี อิอตออัน ยี่สิบ เอา หยิบ อะคซะ ยะคุซุ คุซ อัคซัน ยี่สิบเอ็ด ละทิ้ง ปล่อย ตะรอกะ ยะตรุกุ อุตรุก ตัรกัน ยี่สิบสอง สวม ใส่ ละบิซะยัลบะซุ อิลบัส ลุบซัน ยี่สิบสาม เล่น ละอิบะยัลอาบุ อิลอับ ละอิบัน ยี่สิบสี่ เดิน มะชายัมชี อิมชี มัชยัน ยี่สิบห้า วิ่ง จารอยัจรี อิจรี จารยัน ยี่สิบหก กล่าว บอก กอลา ยะกูลู กุล กอลัน ยี่สิบเจ็ด ลืม นะซียะยันซา อินซา นิสยานัน ยี่สิบแปด รำลึก นึกถึง ซากร ยัซกุรุ อุซกุร ซิกรัน ยี่สิบเก้า ดู นะซร ยันซุรุ อุนซุร นัซรัน สามสิบ เห็น รออา ยะรอ รอ รุยะตัน สามสิบเอ็ด หิว จาอะ ยะจูอุ ยุ ยูอัน สามสิบสอง กระหาย อาติชะ ยะตอชู อิอตอช อาตอชัน สามสิบสาม อิ่ม ชะบิอะ ยัชบะอู อิชบะ ชะบะอัน สามสิบสี่ เรียน ดะรอซะ ยัดรุสุ อุดรุส ดิรอซะตัน สามสิบห้า สอน ดัรรอซะ ยุดัรริสุ ดัรริส ตัดรีซัน สามสิบหก ค้นหา ค้นคว้า บะฮะซะ ยะบะฮะซุ อิบฮัส บะฮซัน สามสิบเจ็ด พบ วะญะดะ ยะจิดุ จิด วุญูดัน สามสิบแปด พบปะ กอบะละ ยุกอบิลุ กอบิล มุกอบะละตัน สามสิบเก้า ถึง มาถึง วะศอละ ยะซิลุ ซิล วุซูลัน สี่สิบ กลับ รอญะอะ ยะรจิอุ อิรจิ รุจูอัน สี่สิบเอ็ด วาง วะฎอะ ยะฎอู ฎอ วะฎอัน สี่สิบสอง ทำ เริ่ม ญะอะละ ยะญะอะลุ อิจอะล ญะอะลัน สี่สิบสาม แบก ถือ หาม ฮะมะละ ยะฮมิลุ อิฮ حملا สี่สิบสี่ เรียกร้องเชิญชวนขอพร ดะอายะดะอู อุดอู ดะวะตัน สี่สิบห้า ขว้างปา รอมา ยารมี อิรมี รอมยัน สี่สิบหก ตบตี ฎอรบะ ยัฎริบุ อิฎริบ ฎอรบัน สี่สิบเจ็ด เยี่ยมเยือน ซารอยะซูรุ ซุร ซิยารตัน สี่สิบแปด เดินทาง ซาฟารอ ยูซาฟิรุ ซาฟิร ซาฟารอน สี่สิบเก้า ถามขอ ซะอาลา ยัสอาลู ซัล สุอาลัน ห้าสิบ ซะกอตอ ยัสกุตุ อุสกุต สุกูตัน